ครับก็กลับมาพบกับการประกวดนะครับ ในรอบตอบคำถามครับ ก็คำถามแรกนะครับสำหรับน้องลูกปลานะครับคำถามมีอยู่ว่า ในฐานะเป็นสาวประเภท2รู้สึกอย่างไรครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะสำหรับตัวน้องลูกปลาเองแล้วน้องปลาพูดได้เลยนะคะน้องปลามีความสุขค่ะที่ได้เกิดเป็นสาวประเภทสองเพราะว่าจริงๆแล้วคนเราเลือกเกิดไม่ได้นะคะถ้าเกิดปลาเลือกเกิดได้ปลาก็คงจะเลือกเกิดเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแท้แต่สำหรับตัวปลาแล้วปลาเขาบอกว่าปลาไม่เคยเสียใจเลยค่ะที่เกิดเป็นสาวประเภทสองและปลาคิดว่า สังคมยอมรับสาวประเภทสองมากขึ้นค่ะคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกเป็นคนดีในสังคมได้ขอบคุณค่ะ
สำหรับคำถามที่2นะครับสำหรับน้องบลลี่นะครับ อยากให้น้องบลลี่นะครับให้นิยามศัพท์ของคำว่า I'm so happy หน่อยครับ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ นิยามของคำว่า I'm so happy เหรอคะคนที่ happy คือคนที่ think positive ค่ะ คนที่รู้จักคิดบวก มองทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นสิ่งสวยงาม นั่นแหละค่ะ เราก็จะเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดและ happy ที่สุด ขอบคุณค่ะ